อยากเหลาขากระชับก้น โดนเน้นๆ แถมไม่ปวดหลัง วันนี้เรามีท่าออกกำลังกายอะไรมาแนะนำคะโค้ชเควิน
เรามี2ท่าครับก็คือท่า Glute Bridge กับ Side Lying Leg Lift นั่นเอง ซึ่งเป็นท่าที่สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยชอบเล่นอยู่ในฟิตเนสนั่นเองนะครับ ก็จะได้ในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อก้นสะโพกเป็นหลักนั่นเองนะครับ
โอเคสำหรับใครที่อยากจะสลายไขมันที่บริเวณต้นขานะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คนมักจะนอนแบบที่พี่แอนนอนคือชันศอก การชันศอกอย่างนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่สามารถจัดระเบียบร่างกายได้สังเกตเลยคือไหล่เห็นไหม
โอเค
ไหล่มันจะยกงั้นผมแนะนำก็คือ ลองนอนราบไปเลยดีกว่านะครับคราวนี้มาดูในส่วนสำคัญคือช่วงของขาเนาะขาด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่บางคนชอบนอนตรง พอนอนตรงเนี่ยคือเวลายกขาเป็นไงพี่แอนลองยกขาขึ้นหน่อยยกขาขึ้นลง มันก็คือจะล้มเห็นไหม
ใช่
จะล้มงั้นนะครับอันนั้นคือจุดที่1นะจุดที่2คือมุมของขาเวลาเตะคือสาวๆคนชอบมองว่าต้องเตะสูงๆเตะสูงๆอันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันจะไม่โดนกล้ามเนื้อก้นหรือสะโพกเต็มๆคราวนี้เราจะทำยังไงให้มันถูกต้องอันที่1ขาที่อยู่ด้านล่างเนาะขยับให้งอเข่านิดนึงครับเพื่อให้มันมีหลักมีฐานเนาะมือนี้คือประคองเสร็จแล้วก็คือเป็นการผลักให้ตัวเนี่ยขนานศีรษะก็มองก็นอนราบไปเลย นะครับหรืออาจจะเอาผ้าขนหนูมาลองเพื่อไม่ให้ศีรษะมันตกลงนะคราวนี้ขาอยู่ด้านบนคือขาที่เราจะ work ถูกไหม ข้อเท้าของเราเนี่ย ควรจะงัด ใบเท้าขึ้นหาหน้าแข้งแล้วก็หักลง ครับต่อมามุมของการยกอะครับมันจะไม่ได้ยกขึ้นในแนวตรงซะทีเดียวคือมันจะเฉียงไปข้างหลังนิดนึงแล้วก็ลองยกขึ้น มันจะได้มุมแค่เท่านี้คือเราจะรู้ไงว่ามุมนี้คือสุดแล้วคือมุมที่พี่แอนรู้สึกเกร็งก้นนี่คือเกร็งยัง
เก่งแล้ว
นี่คือสุดแหละนะครับแล้วก็ลงมาระดับขาเท่าเดิมแล้วก็ยกขึ้นลองทำดู10
ค่ะ
ครั้ง
ขอห้า
5 ทีเหรอ10 ครั้งก็ได้มั้ง โอเคมันก็จะเน้นเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อกล้ามแก้มก้นนั่นเองหรือว่าก้นด้านข้างนะครับ
อันนี้โดนก้นเต็มๆเลยค่ะ
ใช่แต่ว่าสมมติถ้าเราพี่แอนลองปรับไปใหม่ลองเปิดขาสูงๆเปิดขาแล้วเตะสูงๆอันนี้มันไม่โดนก้นแล้วมันจะไปโดนข้อสะโพกมากกว่า
เออ นี่ ใช่
นะครับนั่นคือ ท่าที่เราควรจะต้องปรับเนาะทำไงให้มันถูกต้องแล้วจะได้กล้ามเนื้อก้นเต็มที่ด้วย
โอเคท่าต่อไปก็คือท่า Glute Bridge นั่นเองค่ะ
ใช่โอเคนะครับส่วนใหญ่นะครับท่านี้ common fault หรือว่าที่มักจะพบว่าผิดบ่อยๆคือการวางเท้าเนาะแล้วก็ลองดันก้น งั้นต่อมาเวลาดันก้นเนี่ยบางคนคือดันเนี่ยโดยการเน้นหลังล่างมันก็ทำให้รู้สึกปวดหลังปวดหลังพร้อมกับมุมเห็นไหมมุมองศา
ปวดหลัง ก็คือหลังแอนก็คือปวดหลัง
ใช่ แล้วก็มุมของขาเนี่ยมันออกแรงไม่เต็มที่นะครับงั้นลองทำอีกสัก 2-3 ทีให้เห็นว่าเวลาผิดเนี่ยคืออย่างนี้เนาะคือกระตุกขึ้นด้วย
ปวดมาก
กระตุกขึ้นด้วย กระตุกขึ้นด้วย นะฮะโอ้โหนี่ใส่แรงเต็มที่เลยคือยังไง <laughs> จัดระเบียบร่างกายเวลาทำที่ถูกต้องคือ1ส้นเท้าเรามาพยายามเข้ามาขยับเข้ามาชิดสะโพก เข่าของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงสะโพกของเราอย่างนี้แล้วก็เท้าชี้ตรงเนาะฉะนั้นเราอย่าให้เข่าขยับมือวางข้างลำตัวเพื่อประคองนะครับคราวนี้เน้นที่ส้นเท้าเรากดส้นเท้าที่พื้นแล้วดันสะโพกขึ้นมา หยุดแค่มุมที่รู้สึกว่าก้นมันเกร็งแล้วฉะนั้นจริงแล้วคือเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีการแบบดันขึ้นสูงเกินไปแล้วก็ลดลงจะไม่เหมือนตอนแรกคือที่เราพยายามจะดันสูง ในเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยอย่าลืมคือเราเน้นเรื่องของการว่าเวลาเราขึ้นไปเราเกร็งกล้ามเนื้อมันเกร็งหรือยังคือถ้ามันเกร็งแล้วเนี่ยนั่นคือมุมเต็มที่ของมันแหละแต่ถ้าเราพยายามฝืนขึ้นไปอีกคือมันจะเริ่มไปใช้หลังและหลังก็จะแอ่นก็จะปวดหลังนั่นเองงั้นท่านี้เนี่ยคือเราโฟกัส2อย่างคือดันจากส้นเท้าเกร็งก้นเป็นหลักนะครับหามุมที่ก้นมันเกร็งได้คือบางคนบอกว่าทำไมหนูขึ้นได้ไม่สุดเลย
อืม
อาจจะเป็นสาเหตุคือ1ข้อสะโพกมันตึงฉะนั้นถ้าขึ้นไม่สุดไม่เป็นไรท่านี้อีกข้อดีคือเวลาขึ้นมาเนาะพี่แอนลองดูขึ้นมาปุ๊บอ่ะค้างไว้ก่อนรู้สึกยืดตรงนี้
อืม
สำหรับคนที่นั่งออฟฟิศนานๆเนี่ยท่านี้ก็จะดีมากๆในการที่จะช่วยยืดสะโพกด้วยหมายว่าได้2ตอนเนี่ย ก้นก็ได้ยืดข้อสะโพกด้วยหลังก็จะไม่ปวดด้วยนั่นเอง
โอเค
เป็นไง
ดีค่ะ ปึ๊บเอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ถามคำถามโค้ชเควินกันมาได้นะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหลาขากระชับก้นโดนเน้นๆเฮ้ ทำไมนะ เฮ้เฮ้เฮ้ X2 อยากเหลาขาอยากกระชับก้นนนโดนเน้นๆโดนไม่ใช่หรอ ไม่โดนหรอ ตัดออกได้ปะ
ไม่โดน ผมก็หน่อยพี่แอนเสริม